เอาละครับผมเรามาเทียบรูปของสาม generation กันบ้างนะครับผมทุกท่านจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการจะอัปเกรดนะครับผมในคลิปนี้ผมขอเน้นการถ่ายคนเป็นพิเศษเลยแล้วกันนะครับผมจะให้ทุกท่านดูภาพไปเรื่อยๆก่อนสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับให้ทุกท่านลองทายดูนะครับว่าภาพตัวไหนเนี่ยมาจากกล้องตัวไหนนั่นเองนะครับผมจะเป็นการถ่ายแบบ portrait mode นะครับแล้วก็เปิดตัว Studio Light ไว้นะครับผมเพื่อให้หน้านางแบบเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นหน้าใสมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านทายถูกไม่ถูกอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผมเอาละนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเห็นแล้วนะครับว่าตัวไหนมาจากตัวไหนนะครับแน่นอนนะครับว่าตัวซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมขวาสุดจะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นเก่าสุดในนี้นั่นเองนะครับเรื่องแรกเนี่ยเรามาคุยเรื่องสี skin tone กันก่อนแล้วกันนะครับผมในสถานการณ์ร้านคาเฟ่ที่ผมไปถ่ายแบบนี้เนี่ยถือว่า สาม ตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องสีโดยรวมนะครับผมของหน้านางแบบนั่นเองนะครับทุกท่านจะสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยสามารถทำให้หน้าโดยรวมเนี่ยมีความขาวใสมากขึ้นนะครับผมหรืออาจจะเรียกได้อีกเป็นนัยยะหนึ่งก็คือว่ามันซีดเลยก็ว่าได้นะครับผมต้องพูดแบบนี้นะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผมตัว skin tone บนหน้านางแบบของผมเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีสีที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนกับ สอง รุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมตัว สิบสาม Pro Max เนี่ยสีมันจะออกไปแนวแบบเอ่อชมพูชมพูเหลืองๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมตัว iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยเรียกว่าเหลืองส้มไปเลยนะครับผมก็คือเป็นเหลืองก็อีกขั้นจาก สิบสาม Pro Max อีกอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดจะให้พูดกันตามตรงแล้วนะครับผมใน condition แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมที่ตัว iPhone ทั้ง สาม รุ่นนะครับผมจะสามารถถ่ายติดเหลืองได้ง่ายๆนะครับผมเป็นเพราะว่าทั้งตัวไฟเองนะครับผมก็เป็นสีเหลืองมาแล้วนะครับผมผิวของนางแบบของผมเองเนี่ยก็จะเป็นผิวสีน้ำผึ้งนะครับผมไม่ใช่ผิวขาวจั๊วอะไรเงี้ยนะครับผมผลก็เลยทำให้ทุกภาพเนี่ยมันจะมีการเอ่ออมอมเหลืองอยู่บ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับทุกท่านสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับผมตรงแสงที่มันมากระทบหน้านางแบบนะครับมันจะชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันจะน่าจะไม่เป็นปื้นๆเหมือนกับตัวอื่นนะครับมันจะไม่เหมือนกับ สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าซอสของแสงเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมมันแรงไม่เท่ากันนะครับแสงที่มันออกมานะครับผมมันโดนจางๆเกินไปหรือมันออกมาจากซอสเดียวอะไรพวกนี้นะครับผมมันส่งผลให้รุ่นเก่าๆเนี่ยมันมีโอกาสที่หน้าเป็นปื้นได้ง่ายกว่ารุ่นใหม่นั่นเองนะครับผมตัวอย่างเช่นในช็อตง่ายๆแบบนี้นะครับผมที่มีแสงแดดเข้ามาด้านหน้าแบบนี้นะครับทุกท่านสังเกตได้ว่าความเป็นปื้นๆของ สิบสอง Pro Max ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับผมเรื่องการ control shadow นะครับผมหรือเรื่องความสว่างเองนะครับหรือแม้แต่จะเรื่อง dynamic range เองก็ตามเนี่ยมีผลอย่างมากนะครับผมทำให้รูปมันดูธรรมชาตินะครับไม่ over expose นะครับผมหรือว่า under expose เกินไปนั่นเองนะครับผมซึ่งในตัว สิบสาม Pro Max เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปื้นอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องสถานการณ์ที่ยากกันบ้างนะครับผมก็คือแสงด้านนอกเนี่ยส่องเข้ามาเป็นสีขาวนะครับผมแต่ว่าแสงที่มันกระทบหน้านางแบบเนี่ยเป็นสีส้มหรือสีเหลืองนั่นเองนะครับผมแบบเหลืองอ๋อยเลยนะครับถ้าเกิดทุกท่านเคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับผมที่ผมเอาตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมไปเทียบกับ เอ ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยทุกท่านจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตัว เอ ยี่สิบสอง Ultra ในช็อตนี้เนี่ยมันเหลืองแบบเหลืองเลยนะครับผมถ่ายยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว iPhone ด้วยกันนะครับผมก็จะสามารถทำ white balance ให้ค่อนข้างจะ control ได้ดีนะครับผมเรื่อยๆตาม generation ขึ้นไปนะครับผมยิ่ง generation สูงขึ้นนะครับผมภาพก็จะติดเหลืองน้อยลงนะครับซึ่งตัวที่เก็บ Dynamic Range ที่ดีที่สุดนะครับผมโดยที่หน้านางแบบไม่เป็นปื้นๆเนี่ยก็คือตัว สิบสี่ Pro Max นั่นเองนะครับทุกท่านจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับผมว่าหน้าของนางแบบผมเนี่ยมันจะมี layer นะครับผมมันจะไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับผมอย่าง สิบสอง หรือ สิบสาม Pro Max นะครับผมที่หน้ามันจะออกมาเป็นปื้นๆนะครับผม สิบสาม Pro Max อาจจะดีหน่อยนะครับที่แบบอาจจะแบบไม่ได้เหลืองด้วยแล้วก็ไม่ได้ปื้นขนาดนั้นนะครับผมแต่ สิบสอง Pro Max เนี่ยโอ้โห เป็นปื้นจัดเลยนะครับ ต่อมาเรามาคุยกันเรื่องการถ่ายในที่มืดบ้างนะครับผมเรื่องหนึ่งที่ถูกอัปเกรดมาในตัว iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมก็คือการเก็บแสงในที่มืดได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับสมมติได้ทุกๆภาพในนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นับ motion blur นะครับผมเอ่อไม่ได้นับความสั่นของมือผมอะไรเงี้ยนะครับตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะได้เปรียบมากๆชัดเจนเลยนะครับผมความแตกต่างมันอาจจะไม่ต้องถึงขั้นซูมดูเลยก็ได้นะครับผมก็ยังเห็นอย่างชัดเจนนะครับโดยที่เรื่องการเก็บ detail นะครับผมหรือเรื่องความคมล้วนๆเนี่ยนะครับผมตัว iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะสามารถทำได้แบบ stand out มากเลยนะครับผมก็คือเห็นอย่างชัดเจนนะครับพอแสงน้อยแบบนี้แล้วนะครับผมเรื่อง dynamic range control นะครับผมก็จะเริ่มทำงานลำบากมากขึ้นนะครับผมส่งผลให้รุ่นเก่านะครับผมจะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบลอยๆกว่ารุ่นอื่นนะครับผมคือเหมือนกับว่าหน้ามันเป็นคนละสีกับคอนะครับผมทั้งที่จริงแล้วเนี่ย <laughs> นางแบบผมไม่ได้สีทับไม่ได้แต่งหน้ามาสีแบบนั้นนะครับผมมันน่าจะดูลอยๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมในรุ่นเก่านะครับรวมถึง exposure ต่างๆนะครับผมมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับผมในตัว สิบสี่ Pro Max ด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถเก็บ dynamic range นะครับผมแล้วก็สามารถแบบเกลี่ยภาพเกลี่ยแสงให้มันแบบเออโอเคกับทั้งภาพนะครับผมหน้ามันแบบไม่ได้โดนโฟกัสเกินไปนะครับผมไม่ได้ raise shadow ตรงหน้าเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนรุ่นอื่นๆนะครับที่สังเกตว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องของ bokeh นะครับผมแล้วก็เรื่อง edge detection ต่างๆนะครับผมซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทั้ง สาม ตัวทำได้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็หาความแตกต่างยากมากนะครับผมในสอง category นี้นะครับมันไม่มีเส้นผมที่มันโดนกินเข้าไปแบบกับ background นะครับผมมันไม่มีเส้นผมที่มันกระจุยกระเด้งออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมลอยออกมาแบบเห็นชัดๆอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนในเรื่องของการถ่าย outdoor ธรรมดาที่แสงเข้ามาตรงๆง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็แทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับเพราะว่ามันถูกจัดให้ครบอยู่แล้วนะครับผมแสงครบ composition ครบนะครับผมมันไม่มีปัญหาอะไรกับรุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับรุ่นใหม่ถ่ายได้ยังไงนะครับผมรุ่นเก่าก็สามารถถ่ายได้อย่างนั้นใน condition ที่ง่ายแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าในแง่ของซอสแสงที่มันแปลกๆนะครับผมเช่นแสงลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า iPhone สิบสี่ Pro Max จะทำได้ดีสุดใน category นี้นะครับผมคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าแสงที่มันมากระทบหน้านางแบบของผมเนี่ยครับมันไม่สะท้อนแบบเป็นสะท้อนแบบแสงแข็งๆนะครับผมหรือว่าสีเพี้ยนไปจากเหมือนรุ่นอื่นที่มันเป็นนะครับผมแสงมันจะนุ่มกว่านะครับผมแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอย Everman นะครับผมซึ่งปีนี้เข้ามาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับถ้าไหนยังไม่เคยดูคลิปผมทุบผมฟันผมโยนสับปะรดอัดนะครับผมหรือว่าอยากจะเห็นความแตกต่างระหว่างฟิล์มของแต่ละรุ่นในเชิงลึกเนี่ยนะครับผมก็สามารถกดที่การข้างบนเลยนะครับผมทำ full review เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมได้ทำกิจกรรมแจกรางวัลด้วยนะครับผมเป็นฟิล์มตัวท็อปของทาง Everman ห้า รางวัลเลยนะครับผมให้กับ iPhone สิบสี่ Series นะครับผมทุกรุ่นเลยนะครับผมทุกท่านอยากได้รุ่นไหนนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันละกันนะครับหรือว่าท่านไหนเราไม่ไหวนะครับผมก็สามารถใช้โค้ดที่ผมลิงก์ให้ตรงนี้นะครับผมเพื่อรับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาทนะครับผมเป็น on top ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับผมผ่านทางเว็บไซต์ Everman ของเขาเลยนะครับห้ารุ่นนี้เนี่ยจะประกอบด้วย ทรี ดี Corning Gorilla Glass นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของ line up line up นี้แล้วนะครับผมแข็งแรงมากที่สุดนะครับและเป็นตัวเดียวในซีรีส์นี้เลยนะครับผมที่เป็นขอบโค้งนั่นเองนะครับผมตัวที่สองนะครับผมจะเป็น Full Frame Corning Gorilla นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปนะครับผมจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับรุ่นท็อปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าขอบเนี่ยจะไม่ได้โค้งลงไปเหมือนกับรุ่นท็อปนั่นเองนะครับตัวที่สามเนี่ยจะเป็น Full Frame Matte นะครับผมจะเป็นฟิล์มแบบด้านนะครับผมมันจะให้ความสัมผัสแบบออกมาแบบเออด้านๆนิดนึงนะครับผมจะไม่ลื่นเหมือนทุกตัวในซีรีส์นี้นะครับผม ถูกออกแบบมาให้การเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับทำให้เวลาที่คุณลากนิ้วต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะมีความ precise ในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับตัวต่อมานะครับผมจะเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้า Full Frame Light Protection นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี ability ในการตัดแสงสีฟ้าเยอะสุดในซีรีส์นี้เลยนะครับผมจะถนอมสายตาของคุณได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมแสงสีฟ้าลอดผ่านออกมาน้อยที่สุดนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น Full Frame Privacy นะครับผมซึ่งฟิล์มตัวนี้มีชื่อเล่นว่าฟิล์มกันเสือกนั่นเองนะครับผมเหมาะกับหลายๆท่านนะครับที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับผมไม่ได้อยากให้ใครที่อยู่ข้างๆเนี่ยเห็นว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่เห็นว่าเรากำลังตอบแชทใครอยู่ประมาณนั้นนะครับผมทุกสิ่งที่เขาเห็นมานะครับผมก็จะดำทั้งหน้าจอเลยนะครับผมอ่ะเป็นไงเร็วไหม <laughs> คราวนี้เรามากันในที่แสง complex กันบ้างนะครับผมอย่างในร้านสตาร์บัคที่ผมถ่ายให้ดูอันนี้นะครับผมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมก็ยังคงเทรนด์เดิมอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Dynamic Range Control นะครับผมความสว่างของใบหน้านะครับผมแล้วก็การที่ใบหน้าเนี่ยไม่เป็นปื้นนะครับผมใบหน้ามันมี layer อยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยเฉพาะรุ่นเก่าอย่าง สิบสอง Pro Max นะครับผมจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับผมก็คือหน้านางแบบผมแดงมาเลยนะครับ <laughs> ส่วนตัว สิบสาม Pro Max นะครับผมก็น่าจะสว่างมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันจะสว่างแบบสีมันจะออกสีขาวนะครับผมสว่างขาวแข็งๆอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอาจจะเกิดจากการกระทบของแสงล้วนๆอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัวที่สามารถเกลี่ยแสงให้มันเนียนเข้ากับสีของหน้านางแบบได้อย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็แสงมันไม่ harsh จนเกินไปเนี่ยจะเป็นตัว สิบสี่ Pro Max นะครับซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบเทรนด์แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไอการทำให้หน้ามันเกลี่ยใสๆมี layer พวกนี้นะครับผมมันทำให้หน้าเนี่ยมันดูซีดลงไปในปริยายนะครับผมในรุ่น สิบสี่ Pro Max นะครับผม สิบสาม Pro Max เนี่ยเออภาพมันดูแบบดูป๊อปนะครับผมภาพมันดูแบบหน้าใสอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับผมหลายๆท่านอาจจะชอบแนวนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดกันในแง่ของ image quality อย่างเดียวล้วนๆนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าตัว Photonic Engine นะครับผมสามารถทำงานได้ดีกว่าตัว Diffusion เนี่ยระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่ามันเยอะจนเห็นผลชัดเจนขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยก็คือเรื่อง noise นั่นเองนะครับผมที่ตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะสามารถทำเอ่อ noise reduction ได้ดีกว่านะครับผมโดยรวมนะครับโดยที่ว่า detail ในหน้าของนางแบบผมเนี่ยมันไม่หายไปนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยเกี่ยวกับตัว สิบสี่ Pro Max นะครับก็คือเรื่อง lens telephoto ของมันนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ล้วนๆมากกว่านะครับผมเพราะว่าทั้งเรื่อง motion blur นะครับผมแล้วก็เรื่อง noise ต่างๆนะครับผมกับเลนส์ telephoto เนี่ยเรื่องความคมเองเนี่ยมันห่วยกว่ารุ่นเก่าหมดเลยนะครับผมคือคือถ่ายออกมาแย่กว่ารุ่นเก่าหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับผมมีดีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือ bokeh มันสวยกว่ารุ่นเก่านะครับผมแต่นอกนั้นนะครับเรื่องความคมเรื่อง motion blur นะครับผมเรื่อง <laughs> noise reduction เนี่ยห่วยมากนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับผมต่อมาเรามาคุยกันเรื่องที่แสงน้อยกันมากนะครับเรื่อง bokeh อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมในตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมแต่ว่าตัว iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยมันจะดูเล็กที่สุดนะครับผมตัวดวงไฟเนี่ยจะดูเล็กที่สุดนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง skin tone แล้วก็ dynamic range นะครับผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างที่ผมว่าไปทุกอย่างนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมจะสามารถคุมแสงที่มากระทบหน้านางแบบได้ดีกว่านะครับผมแสงมันจะไม่แข็งเกินไปนะครับผมแสงมันจะนวลไปกับหน้านะครับผมแล้วก็หน้าก็มี layer ด้วยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตัว สิบสาม Pro Max เนี่ยจะดูแบบคุมแสงจากหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าดูเผินๆแล้วเนี่ยก็ดูหน้าใสไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเหตุผลหลักๆก็มาจากตัว Dynamic Range นะครับผมที่จะดีสู้รุ่นใหม่ไม่ได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยจะออกมาแบบคล้ายๆแบบว่า harsh หน่อยๆนะครับผมแสงมันกระจุยกระจายอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตัว iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผมก็เรียกว่าด้อยกว่า สอง รุ่นใหม่ในทุกกรณีเลยนะครับผมอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงที่เข้ามานะครับผมสีที่มัน produce ออกมานะครับผมหรือแม้แต่เรื่อง noise เองก็ตามนะครับสิ่งนี้ที่ผมจะโน้ตให้นิดนึงก็คือเรื่อง Portrait Night Mode นะครับผมในตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยผมมองว่ามันยัง ยังไม่สมบูรณ์หรือมันยังไม่เสร็จหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม motion blur ติดง่ายมากนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมติดง่ายกว่ารุ่นเก่าเยอะนะครับผมถึงแม้ว่า noise เองเนี่ยจะดูน้อยกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับผม noise ไม่ได้เยอะเท่ากับรุ่นเก่านะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิด night mode แข่งกันนะครับผมผมมองว่า สิบสาม Pro Max จะทำได้ดีกว่า สิบสี่ Pro Max นะครับผมในเรื่องของความคมอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับผมผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆนะครับเพราะทาง Apple เนี่ยเคลมว่าการถ่ายที่แสงน้อยเนี่ยมันดีมากนะครับผมโหมดที่มืดโหมดอะไรต่างๆเนี่ยถ่ายออกมาคมกว่าเดิมเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะซอฟต์แวร์หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเรื่องสุดท้ายเรามาคุยเรื่องการใช้แฟลชกันบ้างนะครับผมทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับผมการ control เรื่องความสว่างของแสงแฟลชโดยรวมเนี่ยนะครับตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยแตกต่างมากๆเลยนะครับผมกับ สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max นั่นเองนะครับทุกท่านจะสังเกตได้ว่าตัวหน้านางแบบของผมเนี่ยมันแบบโอ้โหแสงแข็งมาเต็มๆเลยนะครับผมมันไม่มีความนุ่มอยู่ในภาพนั้นเลยนะครับผมแสงมันก็จะแบบสะท้อนหน้าของนางแบบอีกทีนึงนะครับผมมันทำให้หน้าดูแบบดูไม่ใสดูไม่นุ่มนะครับผมแตกต่างจากใน สิบสี่ Pro Max นะครับผมที่แบบเออมีการปรับแสงแฟลชต่างๆนานาตามที่คุณถ่ายไว้นะครับผมมันก็จะสามารถ produce ภาพออกมาได้ดีกว่านะครับผมนุ่มนวลกว่านะครับแล้วสีแสงโดยรวมเนี่ยมันดูไม่กระเจิงจนเกินไปนะครับผมมันทำให้ดูเนี้ยบไปทั้งภาพเลยประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีมากๆนะครับผมที่เขามีการอัปเกรดมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเออผมชอบไม่ค่อยชอบใช้แฟลชเท่าไหร่ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมแต่ว่าผมชอบแบบเออถ่ายแบบ night mode มากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ night mode ใน iPhone สิบสี่ Pro Max มันมันห่วยนะครับผม <laughs> พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าห่วยจริงนะก็ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์กันต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวทุกท่านชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ